Lincoln on my brain. Ay, ay, yeah, yeah, okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
กราบสวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคน เหมือนเดิมเช่นเคยครับผม มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีโปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับ โคตรฮาเลยครับผม ทุนหนึ่งร้อยบาท โอ้โหยื้อกันกระจุยกระจายครับผม มา รอบนี้ก็มาหนึ่งร้อยบาทเช่นเคย เบ็ดต่ำสุดที่ หนึ่งจุดห้า ครับผม มา เราจะไปถึงฝันหรือเปล่า เอาไงได้ free spin ซะงั้น มา พลังหนึ่งร้อยเรา จวด โคตรหาเพื่อน ทุนร้อยนี่ไม่ <laughs> เล่นแบบ กั้นชิบหาย เนาะ เรามาดูไปด้วยกันครับผมอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือจะเข้ามาเล่นกับผมก็ตามที่ แปะลิงก์ไว้เรียบร้อยนะครับผมแอดมินใจดีมากเฮียเล่นเว็บนี้ประจำนะครับผมช่วงนี้โบนัส เยอะครับผม สมาชิกใหม่โบนัสแน่นๆเนาะ การันตีครับผม มีโปรโมชั่นมาตลอดครับ โบนัสสมาชิกใหม่โบนัสแนะนำเพื่อนต่างๆนานานะครับผมโอ้เยอะเลย แอดมินเล่นไอ้ไม่ใช่ <laughs> อ่าผมเล่นอยู่นี่ประจำนะครับโอ้ยลิ้นพันกัน หนักหน่อยครับผมเมื่อคืน มา แบบนี้ก็สวยนะครับผมลูกพี่ หาย เราจะได้ดื้อดื้อดื้อดึงกันหรือเปล่านะครับผม ป้าบ มีวืดมีวืดเพื่อนๆ มา โล สวยเลยครับผมลูกพี่แบบนี้ ไม่รอด นึกว่าจะได้ free spin แล้ว มาเพิ่มหน่อย ไปต่อครับ ลองเพิ่ม rate ดูเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ โอ้โห แบบนี้ก็สวยเลยครับผมเพื่อนๆ สวยงามมาก จวดจานเลยครับแบบนี้มาขออีกสองครับ ขออีกสองครั้งมาอีกครั้งหนึ่งครับผมเพื่อนๆ ปั๊บ โอ้โหแบบนี้ก็สวยเลยครับ มาโล่ ต่อองุ่นก็ได้มา โอ้โห สวยงามครับเพื่อนๆ แบบนี้ได้ free spin ด้วย one two three ไป มีวืด อือแบบนี้ก็สวยดีครับ สองครั้งสุดท้าย ช่วงนี้ราชสีห์ไม่ออกเลย พรรษาก็ออกเรียบร้อยแล้ว มาจบที่สามสิบห้าครับผม ลุยต่อเพื่อน อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม มา ไปต่อครับ วัยรุ่นทุนน้อย slotxo บังหมานพาลุย เช่นเคยครับผม มา ปั๊บ สวยเลยครับแบบนี้ มา หายต่อลงมาเลยไหม ไม่ ไปต่อครับ มีวืด มีวืด อืม มา ช่วงนี้พี่สิงห์ไม่ออกลงสักทีครับผมพรรษาก็ออกเรียบร้อย ไปต่อครับ โคตรฮาเลยพูดมาตั้ง <laughs> เอฟ ซี ขอมาเหมือนกันบางทีก็โอ้โหเล่นไม่เป็น แต่แม่งดันฟุกตลอดโคตรฮา บางอันก็ยื้อกันแบบโอ้โห สุดครับรอบนี้เรากลับมาโรมานะครับผมพักแปะแมวแล้วก็พัก อ่าที่ เอฟ ซี ขอมานะครับเพราะว่าเราทำมา หลายคลิปแล้วอะไรประมาณเนี้ย จัดให้ทุกเกมครับผมแต่ต้อง ให้เวลานิดนึงนะครับผมเพราะว่าขอมาเยอะมากครับเพราะว่าผมก็จะมัดรวมทำทีเดียวเลยอะไรประมาณนี้ครับ โอ้โหอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ เย็ดโด มา ไปต่อเพื่อนๆ แบบนี้ก็สวยครับ ป้าบ แบบนี้ก็สวยเลยลูกพี่ นี่ไง พลังพลังหนึ่งร้อยเราเหมือนเดิมครับ ไปแบบเนิบๆ จะไปถึงฝันหรือเปล่าโหอีกครั้งเดียว เย็ดแค่ มา โอ้โหวืดเลยครับ มีวืดครับผม โอ้โหวืดยาวเลยครับผมเพื่อนๆมา มันต้องมีสักครั้งรอบนี้เราจะยื้อไปถึงไหนครับจะจะยื้อได้ไหม เรามาลุ้นไปด้วยกัน ภาพ แบบนี้ก็สวยดีครับมา โอ้โห มันจะมามาง่ายๆเพื่อนๆเอาฝั่งไหนดีครับ เอาฝั่งไหนดีครับผมซ้ายหรือขวา ขวาแล้วกัน ขวาแล้วกัน นั่นไง สวย เมื่อกี้ขวาไหมขวาอีกรอบมา เหมือนเดิมเพื่อนๆนี่ไง เป็นไง มา ขวาแล้วกัน โอ้โหนิดเดียว มา ครั้งสุดท้าย ขวาอีกเหมือนเดิม โอ้ย โอเคครับผม พูดไม่ทันขาดคำได้เคราะห์ราชสีห์แล้วครับเพื่อนๆมาไปต่อ ไล่เลย ดวงเรามาแล้ว สมใจอยากแล้วเพื่อนๆเรา รอคอยมานานถึงจะนิดหน่อย เนาะ แต่เราก็ได้ทำได้เห็นแล้วครับประมาณเนี้ยเออออกพรรษาก็น่าจะออกมาสักหน่อยเฮ้ออะไรประมาณนี้เนาะ ในเคาะราชสีห์แล้วเว้ย มา สวยเลยครับแบบนี้ครับ ไหนลองไปหกดิ โอ้โหแบบนี้ก็สวยเลยครับผม เริ่มไล่เบ็ดแล้วครับจังหวะนี้ครับ โลมาสวย สวยครับผมอีกครั้งหนึ่งหน่อยลูกพี่ นี่ไง ได้ free spin แล้วเว้ย ราชสีห์ก็ได้เคาะแล้วเว้ยมา ไป free spin กันเพื่อนๆ ปั๊บ สวยดีครับผมลูกพี่ โอ้โห สวยครับสวยครับโอ้โหวืดวืด โอเคครับผม ถึงวืดก็ช่างครับ รอบนี้โอ๊ะโอะเลย เก้าสิบสอง ครับผม จะไปต่อหรือจะหยุด ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เราได้ดีกว่าเสียทุนหนึ่งร้อยบาทยื้อสุดใจครับผมเพื่อนๆ โอเค อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ